เอาเราจะมาดูส่วนประกอบก่อนนะคะระบบสืบพันธุ์ ของเพศชายนะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ที่นักเรียนเห็นในรูปภาพนั้นคุณครูผ่าครึ่งมาผ่าซีกมานะผ่าซีกมา เออคุณครูผ่าของใครมานะของเดชายวิทยาหรือเปล่าคะ อ่ะอันนี้ผ่ามาลองเรียนนักเรียนลองดูอันแรกนะคะ ตรงนี้เนี่ยคะตรงลูกศรชี้ตรงนี้เขาเรียกว่าท่อนำอสุจิ จะนำอสุจิไปไหนลูก จะนำอสุจิไป ไปไหนคะอันนี้คือลูกอัณฑะนะคะเป็นที่เก็บตัวอสุจิ อันนี้เป็นท่อนำ จะนำอสุจิออกไปออกไปออกไป ไปไหนเอ่ย นี่ไงมาตรงนี้เองตรงนี้คืออะไรคะลูกเนี่ย ตรงนี้คืออะไรคะลูกตรงนี้คืออะไรคะ หัวงูเขียว เหมือนไหมเหมือนงูเขียวไหม นะเป็นท่อนำอสุจิอ่ะลองมาดูต่อมาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต่อมลูกหมากนะกลมๆตรงนี้นะคะต่อมลูกหมาก นักเรียนชายมีไหมคะต่อมลูกหมาก มีนะ มีต่อมลูกหมากเอามาดูต่อไป นี้ค่ะ ที่หัวที่คุณครูบอกว่าเหมือนหัวหัวงูเขียวอะตรงนี้เขาเรียกว่า องคชาตนะคะเขาเรียกว่าองคชาต นักเรียนคะตรงองคชาตนี่นะคะ บางคนนะคะบางคนจะมีหนังห่อหุ้มองคชาต มาก บางคนก็มีน้อย เพราะนั้นเวลานักเรียนทำภารกิจเสร็จนั่นก็คือฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนปริ้น ปริ้นหรือถกหนัง นะคะ ให้นักเรียนถกหรือปริ้นหนังลงเพื่อทำความสะอาด ปลายองคชาต นะถ้านักเรียนไม่ทำความสะอาด น้ำฉี่ของนักเรียนนะคะก็จะหมักหมมอยู่ตรงปลายองคชาต ฉี่ของนักเรียนสะอาดหรือไม่ หืม สะอาดไหม เออไม่สะอาดฉี่ของนักเรียนก็คือของเสียถูกไหมคะที่ร่างกายขับออกมาในรูปของน้ำฉี่กับเหงื่อเหงื่อสะอาดไหม ไม่สะอาดเหงื่อก็คือของเสียที่ขับมาในรูปของน้ำเหมือนกันนะคะก็จะมีฉี่กับเหงื่อเพราะนั้นฉี่ของเราไม่สะอาดเพราะนั้นเมื่อฉี่เสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะถ้าไม่ทำความสะอาดก็จะหมักหมม จนเกิดเชื้อแล้วก็เป็นหนองเมื่อเป็นหนองทำยังไงทีนี้ลูก ทำไงคะเออก็ต้องไปตัด ตัดหนังนะตัดหนังที่หุ้มปลายองคชาต เพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่าย นะนักเรียนชายคงจะรู้นะว่าของตัวเองนั้นมีหนังมากหรือหนังน้อย นะเพราะนั้นต้องทำความสะอาดด้วยนะคะ เอาต่อมาคือถุงอัณฑะ ถุงอัณฑะเนี่ยที่ห่อหุ้มลูกอัณฑะเอาไว้นะ จะเป็นถุงอัณฑะ เอาต่อมา ท่อฉีดอสุจินะจะเป็นท่อเล็กๆตรงนี้ จะเชื่อมกันกับระหว่างท่อนำอสุจินะจะเชื่อมถึงกัน ท่อฉีดอสุจิฉีดไปที่ปลายองคชาตหรือฉีดไปที่องคชาตนะคะ เอาต่อมาคือ ถุงน้ำอสุจิเห็นไหมคะ ถุงน้ำ ถุงน้ำนี้นะคะนักเรียนจะเป็นที่ ตัวพาแล้วก็ให้สารอาหารเลี้ยงตัวอสุจิ นะถ้าพูดภาษาบ้านเราง่ายๆก็คือเป็นที่ เก็บอาหารก็คือโรงครัวนั่นเองนะ เอ่อตัวอสุจิมาตรงนี้ปุ๊บก็จะมากินอาหารอยู่ตรงนี้ อ่ะต่อมาคือท่อปัสสาวะ นี่คะท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะนะคะก็จะเป็นท่อเดียวกับ ท่อน้ำอสุจิเหมือนกันนะคะ น้ำอสุจินั้นจะถูกขับออกมาผ่านทางช่องนี้เหมือนกันนะทางท่อปัสสาวะเหมือนกัน อ้าวต่อมานะคะนักเรียนเขียนแต่ชื่อมันไปอย่างเดียวก็ได้นะคะ อ้าวอันนี้คืออะไร คืออะไรคะเอาอ่านพร้อมกันสิ เอพิดิไต มิสนะคะ อันนี้เป็นท่อขนาดเล็กนะคะซึ่งอยู่ แล้วก็เจริญเติบโตของตัวอสุจิที่อัณฑะนั้นสร้างขึ้นมา ก่อนที่จะถูกขับออกมาในขณะที่มีการหลั่งน้ำอสุจินะคะ เอาสุดท้ายเลยคือ อัณฑะลูกอัณฑะมีกี่อันนะคะอัณฑะเนี่ย เออสองอันอย่าลืมไปตรวจเช็คนะว่ามันเท่ากันหรือไม่ อ้าวแล้วมาดูต่อค่ะในเรื่องของโครงสร้างของถุงอัณฑะ นะคะโครงสร้างของถุงอัณฑะ อันแรกเลยนะคะเรียกว่าอะไรนะคะอ่านมาอีกครั้งสิ เอ พี ดี ไตมิสนะคะเนี่ยโครงสร้างของเขาหนึ่งอันแล้วอันที่สองก็คือ ตัวอัณฑะเองซึ่งอยู่ข้างในตรงนี้นะคะอันนี้ลูกอัณฑะนั้นครูผ่าออกมาแล้วนะให้เห็นข้างในนะคะ อ้าวต่อมาก็คือ กล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อคีมาสเตอร์ นะไอ้กล้ามเนื้อนี้มันคืออะไรเอ่ย ไอ้กล้ามเนื้อ นักเรียนมีกล้ามเนื้อไหม เออกล้ามเนื้อคีมาสเตอร์คืออะไร เอ๊ะลองช่วยกันคิดสิ อ้าวนะคะมาดูต่อค่ะ ทูนิก้าดาโทสนะ คือคืออะไรคะ คือโครงสร้างของถุงอัณฑะซึ่งเป็นภาษา อังกฤษนะคะส่วนอันสุดท้าย นะคะอันสุดท้ายนะคะนักเรียนเล็กๆข้างล่างตรงนี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะเผอิญขอโทษทีนะคะคุณครูลืมไปนิดหนึ่ง นะข้างล่างตรงนี้เขาเรียกว่าหนัง ห่อหุ้มถุงอัณฑะนะคะหนังนะคะตรงข้างนอกตรงนี้นะคะซึ่งเป็นสีน้ำตาลอยู่ข้างนอกนะคะเรียกว่าหนังห่อหุ้ม ถุงอัณฑะนะคะ เขาบอกว่าในการหลั่งน้ำอสุจิแต่ละครั้งนะคะนักเรียนจะมีตัวอสุจิขนาดจิ๋วเนี่ยนับเป็นล้านล้านตัว ที่จะถูกขับออกมาแล้วก็ว่ายอยู่ในน้ำอสุจิแต่ทว่าจะมี ตัวอสุจินั้นเพียงตัวเดียวที่เป็นผู้โชคดี นะที่จะบรรลุเป้าหมายก็คือเกิดการ ปฏิสนธิกับไข่เพื่อสร้างชีวิตออกมาเป็น เด็กนะไข่นั้นไข่ของใครคะที่มาปฏิสนธิกับไข่ ไข่ของใครลูก อ่าไข่ของผู้หญิงนะคะอ้าวลองมาดูตัวอสุจินี่คะตัวอสุจิเห็นไหม จะมีเป็นร้อยล้านตัวในแต่ละหนึ่งวัน เหมือนลูกออสไหม เหมือนไหมลูก เออเหมือนเลย อ้าวมาดูอีกนิดนึงนะคะหน้าที่ของถุงอัณฑะ เขาบอกว่าถุงอัณฑะนะคะนักเรียนนะจะทำหน้าที่สำคัญ อย่างยิ่งเลยในการห่อ หุ้ม อัณฑะไว้ภายนอกช่องท้อง นะทำหน้าที่ห่อหุ้มอัณฑะเอาไว้อัณฑะก็คือกลมๆนะไอ้ไข่กลมๆของเรานั่นแหละ นะจะต้องมีหนังห่อหุ้ม ทำไมต้องมีหนังห่อหุ้มเพื่ออะไรลูก นักเรียนสังเกตสิทุกส่วนของร่างกายเราจะมีหนังห่อหุ้มถูกไหมคะ นักเรียนลองนึกถึงแขน ถ้าเราเอาหนังห่อหุ้มออกจะเจออะไร เอาหนังออกจะเจอหนังอีกเหรอลูก เอาหนังออกเจออะไร เจอกระดูกเจออะไรอีก เจอเนื้อ เจอเส้นเลือดหลอดเลือดมากมายเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นเขาเอาหนังมาห่อหุ้มไว้เพื่อป้องกันการกระทบต่างๆ ถ้าไม่มีหนังเห็นแต่กระดูกเห็นแต่หลอดเลือดไปเดินนิดหนึ่งต้นไม้เกี่ยวเป็นไงคะหลอดเลือดขาดพุ่งเลือดพุ่งกระจาย ใช่ไหมคะฉะนั้นต้องมีหนังห่อหุ้มอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อัณฑะก็ต้องมีถุงอัณฑะห่อหุ้ม นะถ้าไม่มีถุงเป็นไงลูก เดินไปไหนก็เป็นลูกอมเลย ใช่ไหม อ้าวมาดูหน้าที่ของถุงอัณฑะต่อนะคะ เขาบอกหน้าที่ของขอโทษนะคะหน้าที่ของอัณฑะนั้นจะมีอยู่สองหน้าที่ คือหน้าที่แรกก็คือสร้าง สร้างอสุจิให้ขึ้นมา วันละร้อยล้านตัวสร้างขึ้นมานะถ้าไม่เกิดการปฏิสนธิ นะตัวอสุจินั้นก็จะ ตายไปในที่สุดนะเขาจะมีอายุเขาก็จะตายของเขาเอง นะแต่ถ้าเมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น นะตัวอสุจิตัวไหนแข็งแรง ยังไงคะ เมื่อไปปฏิสนธิกับไข่ของผู้หญิงก็จะเกิดมาเป็นทารก แต่ถ้าเชื้ออสุจิที่ร้อยล้านตัว ที่วิ่งอยู่ในแต่ละวัน ไม่แข็งแรง เมื่อไปปฏิสนธิกับไข่ของเพศหญิง นะคะจะเกิดเป็นทารกหรือไม่ เป็นไหม ไม่เป็นอ้าวเขาบอกว่า จะมีเพียงตัวอสุจิหนึ่งตัวเท่านั้นใช่ไหมคะ ที่แข็งแรงเมื่อไปปฏิสนธิกับไข่ก็จะเกิดมาเป็นทารก หนึ่งคนอ้าวแล้วที่เขาคลอดลูกสองลูกสามล่ะ เออเคยไหมแฝดสองแฝดสามแฝดสี่ แล้วตัวอสุจิกี่ตัวละลูก เออสี่ตัวมันว่ายแย่งแข่งกันเลยนักเรียนดูเคยดูแข่งว่ายน้ำไหมเออเวลาเข้าเส้นชัยเป็นไงคะเสือคนไหนคนไหนที่แข็งแรงก็จะรีบเพื่อไปแตะขอบสระก่อนใช่ไหมคะนี่ก็เช่นกันถ้าเชื้ออสุจิแข็งแรงมากสามตัวก็แข่งกันเลยว่ายเข้าไปปฏิสนธิในรังไข่ของผู้หญิงก็จะเกิดมาเป็นแฝด สามคนเพราะตัวอสุจิแข็งแรงว่ายแข่งกันไปสามตัว ถ้าแข็งแรงสองตัวก็จะแข่งว่ายกันไปไปปฏิสนธิกับไข่ของผู้หญิงก็จะเกิดมาเป็นลูกแฝดสองคน ใช่ไหมคะเข้าใจยัง อ้าวหน้าที่ที่สองก็คือทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของต่อมไร้ท่อแล้วหรือยัง ยัง จำไม่ได้ อ้าวเดี๋ยวนักเรียนอาจจะได้เรียนรู้ในชั้นที่สูงกว่านี้นะคะหรือนักเรียนอาจจะเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะในเรื่องของต่อมไร้ท่อ อ้าวนั่นก็หมดแล้วในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์เพศชาย อ้าวใครมีอะไรจะซักถามคุณครูหรือไม่ มีอะไรจะซักถามคุณครูไหมคะ อ้าวคุณครูขอตั้งเงื่อนไขนิดหนึ่งนะดีไหมลูกให้ทำเหมือนกันทั้งสามห้องนะคะ ไม่ว่าจะห้องไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณครูเข้าห้อง สอนให้นักเรียนเตรียมตั้งคำถามไว้คนละหนึ่งคำถาม นะสมมติวันนี้ห้องหนึ่งใช่ไหมคะพอครูสอนเสร็จครบหนึ่งชั่วโมง ครูจะถามว่าวันนี้ใครมีคำถามถามคุณครูบ้าง นะ สมมติครูบอกว่าเลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่งก็ต้องถามเลยเพราะว่าให้เตรียมมาจากบ้านแล้ว นะคะตกลงไหม อ่ะ ถ้าครูถามเลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่งก็ตั้งคำถามกับครูแล้วครูก็จะตอบคำถาม ถ้าครูตอบคุณครูบอกว่าเลขที่ห้าเลขที่ห้าก็ต้องคำถามถามคุณครู นะสมมติในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครูมีเวลาถามคำถามนักเรียนเพียงสองคน นะอีกสามสิบคนที่เหลือทำยังไง ก็ให้เขียนคำถามนั้นลงไปใน สมุด ส่งคุณครูแล้วคุณครูจะตอบคำถามในสมุดให้ แต่คำถามที่ตั้งให้ตั้งอย่างไรตั้งเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียน อย่างวันนี้เราเรียนในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะเดี๋ยวก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชายหนึ่งคำถาม ตั้งคำถามทุกๆคน นะคะพยายามอย่าให้คำถามนั้นเหมือนกัน นะในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์หน้า คุณครูจะสอนเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องกลับไปตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิง มาให้คุณครูคนละหนึ่งคำถาม ตกลงไหมคะ เออนักเรียนจะได้รู้จักคิดเป็นบ้าง ไม่ใช่ครูถามว่านักเรียนมีอะไรจะถามคุณครูไหมพากันนั่งก้มหน้าไม่มีค่ะ เข้าใจไหมไม่เข้าใจค่ะ แต่ไม่กล้าถามค่ะ ไม่รู้จะถามอะไรค่ะ นะตกลงเงื่อนไขตรงนี้ยากเกินไปไหม ไม่ยากนะคนละหนึ่ง คำถาม ตกลงไหมคะ หรือว่าจะเอาทั้งสามห้องดี เอาสมมติวันนี้ห้องหนึ่งออกอากาศห้องหนึ่งก็เตรียมมาหนึ่งคำถามแล้วห้องสองกับห้องสามล่ะ อ๋อทั้งสามห้องดีเนาะ อ่าทั้งสามห้องอ่ะตกลงตามนี้นะทั้งสามห้อง ถ้านักเรียนปลายทางก็จะให้ถามกับคุณครู ที่อยู่ปลายทางดีไหมคะ คนละหนึ่งคำถามตั้งมานะสัปดาห์หน้าถามเกี่ยวกับ ถามเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์เพศ หญิงนะคะนักเรียนจะได้ศึกษาค้นคว้ามาอยากรู้อะไรสงสัยอะไรก็ถามคุณครู หรือบางคนบอกว่าที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่สามารถจะศึกษาหาความรู้ล่วงหน้ามาเพราะนั้นเวลามานั่งเรียนในห้องเรียนก็มาตั้งคำถามในห้องเรียนก็ได้ แต่ขอให้สนใจมีคำถามคนละหนึ่งคำถามนะคะตกลงนะทุกคนเตรียมมาคนละหนึ่งคำถามเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศ หญิงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ